มาแล้วมาแล้วนี่โอ้เมนู
ซิมเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
แล้วแล้วตัวนี้
ป้องปาย
ไปอัปเดตแล้ว
โอ้ มา
เป็นตาแซ่บบ่
มาเลยมาเลย
แซ่บบ่แซ่บก็สิซิมตอนนี้ล่ะ
ปาด เมนูอะไรบ้างวันนี้คุณแม่
กะนี่ล่ะอืมอืม ข้าวปุ้นข่อยสิสนแต่ข้าวปุ้นอย่าง
เอาขึ้นเว็บไม่กดอ่ะ
อืม
กดกดสิกดมาเลย
มาเลยมาเลย ปาดข้าวปุ้น
อันนี้คือ
ไม่ยังครับ
เทใส่ปากเลย
โอ้โห <laughs> เทใส่ผัก
เม็ดเมล็ดกระถินทั้งทั้งกระถินหน่อยทั้งกระถินใหญ่
ผักแดงๆนะ โอ้ครบเสียดนี่
ครบเซตไปเลย
ไปเก็บมาหั่นยอดผักเกษตร
ทั้งยอดอีกเอ่อยอดผักกระเฉดโอ้มีกันได้ไปแต่แซ่บพี่น้อง
นี่ อันนี้ไม่ยังนะครับ
อันนั้นก็คือหมก
มกเนี่ย
หมกหน่อไม้ใส่หม้อ
โอ้โหพี่แม่พี่มกหน่อไม้เนาะดีไปคนละหม่องโอ้อันนี้
เอาคนเดียว
เออ
มกหน่อไม้ใส่หม้อ
ซีมกันซีมข้าวปุ้นกันพี่น้อง
อีกซดน้ำจีนหรอก
อันนี้สิแม่นบักนัดบ่นี่
แอป
อันนี้บ่แม่นสับปะรด
กินได้บ่นี่
เอาเอามีดมาผ่าก่อนมันยังสิกินได้ อันมีปัญญาผ่าได้ก็คือกินได้ล่ะ
โอ้
อันบ่มีปัญญาผ่าบ่ได้ก็คือกินบ่ได้ค่ะ
กินบ่ได้บ่นี่
เขาเรียกสับปะรดมงคล
โอ
สั้บปะรดดีมีมงคล
ครับ
เป็นว่าอาหารเลย มาซิมกันเด้อ
มามาพี่น้องเฮา มากินข้าวนำคุณแม่
บ่กินโดนแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วข้าวปุ้นบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้
แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เฮ็ดโอ้สิบ่สิบ่เป็นเดือนกว่าแล้วที่บรรยากาศแบบนี้มา
อืม เออ อีหลี
เปลี่ยนบรรยากาศเลยบัดนี้
ป๊าดแดดคักอีหลี บัดนี้แดดจังสิฝนตกติบัดนี้
โอ้
ยามมื้อเช้าแดดยามมื้อแลงจังฝนตกแซม
คนละบรรยากาศกับกินตั้งแต่เดือนก่อนเลย
เออเงินหลายซิมก่อนพี่น้อง
เอา รับตามสภาพ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่มาแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
อืม
เกือบเดือนเลยเนี่ย
อืม โอ้ เอาแต่เก่าคือใส่นิ้ว แต่เก่าคือใส่นิ้ว นิ้วกับกะละมังแม่นบ่แต่เก่า
กะละมังใหญ่ๆเนาะ
เนาะ โอ้เป็นไดรสชาติ ได้บ่
โอเคอยู่ อันนั้นมา
อะไรเนี่ย
เขาเรียก
ลูกกระโดดบ่
ไม่ไม่
อันไหน
มันเป็นมันเป็นประเพณี
อะไรเนี่ย ขนมนี่
มา
โอ้
เนี่ย
โอ้น้ำนัว น้ำนัวบ่
นวดสิ
โอ้ยมาหลาย
เขาเรียกมันมันเป็นประเพณี
โอ้ เอาน้ำนัวหลายยี่ห้อ
อืม
โอ้
อืม นั่นมากันไหน
พี่น้องครับมากินข้าวนำคุณแม่ มื้อนี้สดข้าวปุ้น
มันเป็นประเพณี
กับ กับเขาเรียกว่าหมกหน่อไม้บ่อู
อืม
หรือซุป
หมกหน่อไม้ใส่ใส่อันไก่
ครับ วันนี้กินแล้วก็ดิ เที่ยวไปติบัดนี้
อืม
มื้อนี้อยู่ไสก่อนมื้อนี้
เที่ยวไปบายบายพุ่นละ
มื้อนี้อยู่
เว้นละ
ได้ยินข่าวว่าอยู่ทางใดก่อน
อยู่ อุหลอนอุหลอนบ้านสำพาว
อุอุดีธานอนอุดรธานีโอ้บ้านสามเผ่าบ่
แมนแมน เออ
โอ้อูเขาอูน้ำตัวน่ะ
ปาดบักทั่วไหมกระโพดผู้บักโม่บักแตงนี่เลยผักเยอะๆเลยพี่น้องอู้แซ่บ
โอ้ย
หลายแห้ง
โอ้เมนูนี่ข้าวปุ้นก็ยังกินกับข้าวอยู่เด้แต่ก็
ข้าวปุ้นยิงกับข้าวล่ะ ถ้ามาคันกินกับข้าวนี่ต้องนัวหน่อยนึง
ครับ โอ้
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วเด้ข้าวปุ้นแบบนี้
อืม
กินฮอดน้องนีน่าเนาะ
อืม
โอ้ยสิบอกนีน่านีน่าเอ้ยคันเห็นคลิปนี้แล้วมากินข้าวปุ้นเนาะพ่อ
อืมอืม
มากินข้าวปุ้นเด้อ
อืม
กินกับน้ำปลา
แซ่บแซ่บ
อืม
คุณย่าว่า
กินน้ำปลาดิ
แซ่บอีหลี
เบิ่งแหน่ ทางนี้ก็มักคือกันตัวข้าวปุ้นนี่เบิ่งแหน่
โอ้ก็สุดยอดเลยแหล้ว
เอ้ามาข้าวปุ้นเบิดบ้านเนาะ
อ่ะ นี่
ของแซ่บ
ข้าวปุ้น
ของมัก
เออ
ชอบข้าวปุ้นหมดบ้านมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอ้า อันนี้ขาใครของแม่เก่าวะ
อืม
อะไร
นี่ไง
ขามันใช้ไม่ได้
ใช่ไหม
ขาขาหนูอะ
โอ้
มันหักไหมที่ว่าให้ผู้ใหญ่บ้าน
ไปน้ำเขาเลย
ขาไม่สบาย
มันโงยแล้ว
มันโงยมันมันโงย มันโงย มันโงย
มันโงย
ครับมากินข้าวกับคุณแม่
พากันเสียงเหมือบมือหมดเลย
เสียงเพี้ยนเบิ่ง
ว่าเสียงคอมันขึ้นเนาะ
ฟังแต่เสียงโลด
เสียงเอ็กโค
<laughs> ฟังแต่เสียงครับผิดปกติ
เอาไหนที่ไหน หาวิธีเอา
ไม่ไข้แต่เสียงเพี้ยน
ว่าจะกินมื้อละพี่น้อง
นักร้องเสียงเพี้ยน
อืม
มันก็เลยเอากินซ้อนซะ
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกนำ อืมเอากันนะ
แซ่บ
สักสองติ้วกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ็บๆอยู่ๆ ข้าวปุ้นโรงงานใดนี่
โรงงานแม่สุภาพ
อืม <laughs> โรงงานแม่สุภาพ
โรงงาน นวส
ปาดผักมีสุอย่างเลยตัวนี้ ถั่วงอกบักถั่ว ถ้ากินข้าวปุ้นบ่มีผักบ่กินเด้ นี่ โอ้ยชอบพี่น้องเบิ่ง
น้ำเริ่มไหลสิ
พยาบาลกิน
น้ำไม่ไหลไฟก็ดับ
ดับถึงมือเลย
ปาดสะระแหน่
น้ำบ่อไหลไฟบ่อสว่าง
ดับเฉยอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีพัดลมเลย
ว่าง
จะได้เมย์ไปใช่
ปาด โอ้ยยอดผักเกษตรกินครับเอาวะ
อืม
จับแล้ว
พ่นแล้วพ่นแล้วพ่นแล้วแซ่บเลย
อืมพี่น้องมาเด้อ
เสียบเสย
เอาหมุนเอาเลย
ขอบวงหน่อยบวงกับส้อม
หมุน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 
หมุนขับหมุนไง
มามาพี่น้องครับโอ้ มากินข้าวกับคุณแม่เด้อ
เอาหมุนเอาพี่น้องหมุน
ในรอบรายเดือน เออบ่รอบรายบ่รอบรายเดือนรอบรายมื้อ
สองอาทิตย์
แต่ว่าบรรยากาศ มันก็ สิเป็นแป้งๆจังหน่อย <laughs> ก็ธรรมดาเออแซ่บคือเก่าว่าแต่เฮ็ดแซ่บเนาะ
ไม่เห็นกันดน
เออ ปานบ่เห็นกันเป็นปีเลย พอดีเขามาทำธุระ
สองอาทิตย์
ในหมู่บ้านพอดี คุณแม่ก็เลยมามากินข้าวนำ โอ้ย ชิมนี่ก่อนก่อนที่กินข้าวปุ้นต้องกินชิมมัน
อยู่ไหนบนมือนี่
นี่ไหมก็เป็นแต่แซ่บแต่คุณแม่
ใส่น้ำยาหลาย น้ำยาใส่น้ำปลาอีก
เป็นที่
บ่แบ่งบ่นี่กินเลยบ่
กินเลย
ขออนุญาตครับบาด ใส่มือเด้อพี่น้องเด้ออีสานนี่เป็นจังซี่
ลูกโดดก็มี
อืม เอ้า
ว่าพอดีเลยไหม
ไม่แซ่บปานนี้
เบิดแล้วน้ำปลา
อืม
แม่นอีหลี อืมหมูลงมาใช่ไหม
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
อืม
เพิ่มปลาร้าอีกไหม
บ่ได้
อืม
หึ
เพิ่มปลาร้าอีกไหม
ว่าแซ่บอีหลีบ่ได้บ่ได้นั่นเด้ครับ
พอดีแล้ว
ผู้ใดนี่เป็นผู้เฮ็ด
รสชาติไหม โอ้
ท่านหูก็ดีเลย
ผู้ใดนี่วะนะมึงย่องเจ้าของก็เป็นไหมเออผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ บ่ก็แซ่บอีหลีบ่ได้ว่าบ่ได้อวยเด้ กินฮู้เลยฮู้เลยว่า
เอาคือเอาน้ำยาเอาไหม
ถ้าคุณแม่เฮ็ดนี่จะฮู้เลยครับรสชาติ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าข้ามมันมันแซ่บเอาลูกโดดนำ มาดพี่น้องครับ ตรงนี้
พี่น้องเอ้ยพัดลมก็เปิดบ่ได้ เปิดพัดสั้นเปิดพัดลมธรรมชาติ
อืม
เปิดประตูอีกแน่ลูกเปิดออก
อืม
ประตูบานนั้น
ก็เป็นน้ำหนึ่งเลย
ไฟมันดับ
อืม เข้ากันเนอะ
ตักเยอะแยะเลย
อืม แซ่บอยู่
อืม เปิดออกมา
อืม
พี่น้อง แต่เก่าคุณแม่สิเอาอีลางเนี่ยใหญ่ๆเลยกินแค่ละหกติ้วเจ็ดติ้วรวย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 
แม่นบ่
อ้วนสี่ติวดิน
บัดนี้ปีนี้มันเฒ่าก็เก่า
<laughs> เฮ็ดใส่บ่ได้เลยเนาะขออนุญาตหมุน
มันเฒ่าก็เก่ามันเลยบ่กล้ากินหลาย
เท่าไปหนาสิ
กินซ้ำใดซ้ำหนึ่งสองติ้วก็อิ่มแล้วก็เลยเอาแบบนี้เลย
น้ำยายังครับนี่
หืม
น้ำยายัง
ยาปลาทู
ปลานิล
ปลาทูใส่ปลานิ่มใส่ปลาย่าง
อืมของแซ่บเลย นี่ล่ะโอ้ยหอม
น้ำยาปลา
อืม
หอมน้ำยา
ใส่น้ำเยอะๆเลย เอาทำไมไม่เอาถ้วย
นี่ล่ะ
มึงใส่น้ำเยอะได้
น้ำยาปลานี่นามาขนาด
อืม
เอา พี่น้องครับเอาเอาเอาเจ้ากินเขาปุ่นเอาเอาจานผักเอาหมุน
เย็นนี้กินข้าวก็ขอบคุณเบิดพี่น้อง
เดี๋ยวจานผักออก
อืม
พี่น้อง ลองลองลอง
อืม
โอ้เบิดมือ
ใส่เยอะยิ่งอร่อย
อยู่ในเบิดมือเลยบัดนี้
อืม
มันนัวแล้วอืม
อืม
แซ่บแล้ว อืม
ผักเยอะแยะเลย
อ่า อืมอืม โอ้ ขอท้าไป
อำนาจไปใจคือว่าสิมาฮอ มันมักฮอบ่แม่ขอบคุณมักฮอ
กินงานบ่
อืม อืม โอ้ยแซ่บปานนี้ละ นี่เลย น้ำนัวอยู่
คันซ้อนส่วนมันก็ได้กินน้ำมันน้ำเนาะ
บ่ได้อ่านบ่ได้กินอ่างเลยพี่น้องกินให้เบิ่งซิ
มาเด้อพี่น้องผู้ใดมาก็ได้กินผู้ใดบ่มาแปลว่าบ่ได้กิน
ผมว่าบ่เอาบวงก็ได้ ได้สอด
ฮะ
ผมว่าบ่เอาบวงก็ได้สอด
อืม โอ้ครับ แซ่บแซ่บยั่วๆอันนี้
น้ำมีอีกเยอะเลยมาซดเลย
เออเต็มหม้อพุ่น
เมนู
มันเป็นหม้อ
มาพี่น้องมา
กินข้าวกับคุณแม่ ยับเข้ามาอีกโอ้ยนี่แม่คือเข้ากันเด้อ
มีทุกผักพี่น้อง
ห่อนี่เด้อนี่
อืม แซ่บอีหลี
อ๋อต้องเอาถุงใหญ่มาแบบตามน่ะ ตามน่าจะเอาถุงใหญ่มาห่อ
อืม อันนี้อำนาจกับห่อตั้งหมู่บ้าน
ครับ
อืม
ทำเยอะหน่อย
อืม
กินเยอะอิ่มพี่น้อง
เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บๆยั่วๆ
อืม
เอาพี่น้องครับ แต่ว่าฝากพี่น้องติดตามในคลิปต่อไป มื้อนี้ ได้มากินข้าว ข้าวง่ายแล้วสวยเนาะกับคุณแม่อีกมื้อนึง กับบรรยากาศประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ หลังจากบ่ได้กินน้ำลายมือมื้อนี้เพิ่นหัวก็พักเพิ่นออกงาน บ่แม่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสามบ่เปิดวงเนาะ
นี่มา
ยี่สิบห้า
ออกงาน
นั่นแหละมาครับก็หัวก็ได้มานั่งกินข้าวนำมื้อนี้ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เอาจังได๋เฮาก็ สู้ต่อไปเพราะว่าเป็นงานของเรา เต็มกำลังครับ นี่คือกำลังใจ แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างครับงานที่แม่สร้างมาก็ต้องพ่อครับแม่ เราก็ต้องเอาวิชาชีพไปทำมาหากินต่อไป เนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศในการกินให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่องงานก็จังว่ากันเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับเอาแซ่บๆยั่วๆครับ